สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุชานาถเพชรจันทร์ เป็นตัวแทนของกลุ่มเจ็ดสี วันนี้จะมาแสดงบทบาทสมมุติเรื่องปฏิเสธการเสพสารเสพติด เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันนี้หาอะไรทำสนุกสนุกกันไหม
ตูน เย็นนี้ว่างรึเปล่า ฉันจะชวนนายไปหลังโรงเรียน
ไปทำอะไรหรอ
จะดีเหรอตูน
คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งมด
มาช้าจัง
ไหนล่ะที่บอกว่าหาอะไรสนุกสนุกทำ เอ๊ะนี่มันบุหรี่นี่
สูบบุหรี่ไม่ดีแน่
นี่ไงลองดูสิแล้วจะรู้
ไม่อ่ะ เราไม่ชอบมันเหม็น
เราไม่สูบบุหรี่ดีกว่านะ ขอตัวกลับก่อนละกัน
ไปกันเถอะตูนกลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วง ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้
ข้อคิด
สูบบุหรี่ไม่ดีต่อร่างกาย
สูบบุหรี่
เสียเงิน เสียการเรียน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ